หลังจากคลิปที่ไปจัตุจักรก่อนหน้านี้พี่ก้าไปเจอเลิฟเบิร์ดตัวหนึ่งมันป่วยเลยซื้อกลับมา เรามาเปิดกล่องดูกันนะ นี่ไงมันไม่สบายเลยซื้อมา และพี่ก้าก็นำมากกไฟในช่วงแรกนะส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ชุดกกไฟก็จะมีหลอดไฟขาตั้ง แล้วก็ตัวตัดอุณหภูมินะเพื่อนๆมาวันแรกเจ้านี่หลับตาตลอดเลยก็เลยเอามากกไฟส่วนวิธีการกกไฟที่พี่ก้าบอกไปหลายๆคลิปลองย้อนกลับไปดูกันได้นะ และหลังจากกกไฟไปเริ่มดีขึ้นดูสิสดใสมากๆเลย ตัวนี้มันชอบเล่นชิงช้านะแต่บางทีมันก็ติดคนเกินไปร้องไม่หยุดเลยนะ และเดี๋ยวไปให้อาหารเจ้าตัวเล็กกันวันแรกๆพี่ก้าก็ให้อาหารปกตินะยังไม่ได้ฝึกอะไรเลยให้เขาชินกับการอยู่กับเราก่อน โดยพี่ก้าจะใช้ช้อนป้อนเอานะแต่ที่ร้านเขาใช้สลิงนะตัวนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วในการป้อน และมันก็ชอบอ้อนและก็จะนอนแบบนี้ทุกๆวัน และพี่ก้าก็จะปล่อยให้เขาคุ้นเคยกับเรานะซึ่งเขาก็เข้ากับที่บ้านได้เร็วเออตัวนี้มันชื่อบัตเตอร์นะช่วงแรกๆพี่ก้าให้อยู่กรงเล็กไปก่อนและก็จะวางมิลเหล็กพวงให้มันพร้อมกับอาหารเม็ดไว้ แต่เจ้านี่ก็จะแทะเล่นมากกว่ากินและก็ร้องขออาหารตลอดร้องมั่วซั่วไปหมดเลยในบางที พอใกล้ๆค่ำพี่ก้าก็จะเปิดไฟไว้ให้ดูสิวันแรกกับวันนี้ต่างกันมากเลยและก็ซนมากๆด้วย และเดี๋ยวเรามาฝึกนกกันเถอะเริ่มต้นอันแรกเลยพี่ก้าก็จะฝึกให้มันมาหาก่อนนะโดยจะฝึกตอนช่วงที่เราป้อนอาหารนี่แหละบัตเตอร์ก็ทำได้ดีเลยนะ
มา มา
พอวันถัดมาพี่ก้าก็จะฝึกหมุนตัว เจ้านี่ก็ทำได้เร็วมากเลย
หมุน
หมุน หมุน หมุน หมุนอีกรอบหนึ่ง มา ไป ไป หมุน และก็เหมือนเดิม ป้อนเสร็จก็จะเล่นกับมันก่อนเข้ากรง แล้วก็ให้มันเล่นของเล่นของมันในแบบนี้ทุกๆวัน แต่มันก็มีงอแงนะบางวันร้องไม่หยุดเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็เอาเข้ากรงเป็นแบบนี้ในทุกๆวัน แต่วันนี้เริ่มหัดแทะแล้ว แต่ก็ยังร้องกินอยู่ทุกวันนะ และไม่ให้ก็จะร้องไม่หยุด แต่คงต้องค่อยๆป้อนและลดอาหารลงนะ หลังจากมันเริ่มโต พี่ก้าก็เปลี่ยนเป็นกรงใหญ่ให้มันแล้วนะ และถ้าใครอยากดูเจ้าบัตเตอร์อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ request กันมาได้นะ สำหรับวันนี้พี่ก้าขอตัวไปก่อนนะครับ